อู้ โอ้รถคันแรงเลย รถคันแรงครับพี่น้อง โอ้โห รถพ่วงครับเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ทุกท่านครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งนะครับผมวันนี้ก็มางานบุญช่างเอี่ยวครับช่างเอี่ยวเป็นเจ้าภาพนะครับผม ก็ที่บ้านช่างเอี่ยวเลยครับผม บ้านสามโค ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ นี่รออะไรนี่ ฮะ
รอรถแห่คันใหญ่ไง
รถแห่คันใหญ่
เออ นี่นี่นี่
โอ้ลาโม
เนี่ยผู้บริหารน่ะ
นี่ผู้บริหารมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถแห่ดังบกมันก็ต้องลีลาสักหน่อย
<laughs> รอรถแห่ถึงไหนแล้วรถแห่ถึงไหนแล้ว
วันนี้หันตูดชนตูด
อ๋อได้ได้
รอติดตามชมนะครับ
รอติดตามชม
เร่งทันแน่นอน
ตูดชนตูดใช่ไหม
แต่ว่าผมโดนยึด iPad ไปแล้ว
<laughs> หมดสิทธิ์
ราคาสองหมื่นบาทแบบ
หมดสิทธิ์แล้ว
คือถ้าถ้าผมถือ iPad นี่เร่งทันแน่นอน
โอ้ทันแน่นอนได้หมดแน่นอนเลย
ใช่มงคลซาวเลยยึดไปแล้วผม
โอ้ยึดแล้วครับ
ไปแล้ว
<laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็รอน้องเนทครับขบวนก็น่าจะพร้อมแล้วครับตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะ นะครับก็จะพาเดินชมขบวน ก็อัดรถก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับส่วนมาก เขาจะติดเกี่ยวข้าวกันหมดนะครับ โน่นครับ ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยว ว้า ขโมยหวอก่อนได้ไหมนี่ <laughs> อู้ อู้กินแล้วดิเนาะ
กินในแต่สับทางซ้ายมาไหมนี่
โอ้ อ๋อ โอ้ลูกพี่ต้องเปลี่ยนแล้วลูกพี่ <laughs> นี่ครับ โอ้โอ้นู่ อันนี้รถเราก็เปิดรอน้องเนทนะครับรถน้องเนทกำลังเดินทางมา เราก็อยู่ท้ายขบวนครับน้องเนทก็เล่นสด ข้างขบวนข้างหน้าครับ โอ้ ทีมงานโชค ทินพัฒน์เออ รอแถวเรา เทเลอร์ครับเทเลอร์สิบล้อวะล้อหลังยกได้ด้วย โอ้แจ๋วเลย เออนี่เอารถแห่ทำอย่างงี้มั่งนี่ เวลาเลี้ยวเราก็ยกขึ้นเนาะ ใส่ปวดหมดเลย นู่นู่นู่ โอ้โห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  โอ้ ยอมเลย โอ้ มึนไปไหน โอ้ สิบล้อคันนี้หล่อมากครับ วิกเตอร์ สวยงามสวยงาม โอ้รถเสียบอย คันนี้รอเลยวะ น่ารักมากเลย นู่นู่ เออเออ <laughs> นู่ เออ <laughs> โอ้ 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 ทีมงานสายร้อนดูดิ อู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ โอ้เตรียมพร้อมเลยเว้ย โอ้นี่รถพ่วงครับเฮ้ยหัวลากหัวลาก หัวลากสองคันครับ ที เอส Plus สุรินทร์ อู้ สวยงามสวยงาม นาหนองหิมกรุ๊ป เออ นี่ครับประมาณนี้ครับผมขบวน แล้วก็มีข้างหน้าอีกครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมข้างหน้ากัน
พี่น้องเอ๋ยน้อยจากเพลงก็จบแล้วหันมาฟังลำต่อ ทีมงานสาวหน่อยเป็นบานแพ้ขอเชิญญาติพี่น้องมาฟังเรื่องต่อเด็ดทาน ในคืนนี้ทีมงานภูมิใจเสนอสุดยอดนิยายรักปรัชญาในท้องเรื่อง หาเมียให้ผัวฉากแรกนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบพ่อกับครอบครัวของท่านกำนันตาทินแปะอยู่พาลูกชายคือการใช้ซึ่งเป็นคนสนิทของทางเศรษฐีสมภาร
พาแซมวิ่งหน่อย
ที่ทางเศรษฐีสมภารมอบ
โอ้คนดังบ้านกรวดก็มานี่
คู่ฉากแรกเรื่องราวสิเป็นไปยังไงบนมวลกับพี่น้อง
เออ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 
รับบท
ลิ้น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 
โดยพระเอกตลอดการอาทิตย์ศรีอุทัย
แซมวิ่งครับ
รับบทแม่ยุมา
ป่ามิมล้อเหล็ก
สวัสดีครับ
บังดำมินดี้ครับผมโอ้
โดยแม่สาวบทบาทเข้า
วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะนะครับยูทูบเบอร์หลายคันครับ
แต่แต่ไม่ถ่ายแล้วครับ
เอาไม่ได้
บ้องดำไม่ถ่ายแล้วครับผมให้ให้ให้เขาถ่าย
หยับนะ หยับนะ อ่ะ นู่นครับก็จะมีขบวนข้างหน้านู่นอีกนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมหน่อยเนาะ โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเห็นที่ถอดแล้ว ผมเห็นที่ขโมยแล้ว นี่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  โอ้เท่เตอ ซื้อมาเท่าไหร่นี่
พันห้าครับ
พันห้า ซื้อที่ไหน
ตามเชียงกงเลยแหละ
ฮะ
ซื้อมาหลายปีแล้วตามเชียงกงเลย
สามเสียงกงอ่ะ
รังสิตแถวรังสิตแถว
อ๋อโอ้ ดังแรงไหมไหนลองหมุนดูหน่อย โอ้ โอ้ ว่าดังแรงเลยวะ โอ้ เอาเรื่องกันนี่ โอ้สวัสดีครับโอ้ตีเล็กใส่มัน โอ้อยากได้อยากได้เออ
สวัสดีครับเสี่ยตีสวัสดีครับ
ตีเล็กตีเล็กใส่มันครับ
ทำไมเมียรถแห่นี้ทำไมสวยขึ้นทุกวันทุกวันเลย
โอ้ ฮะเอ๊ะ <laughs> สวยไม่เท่าเจวุ้นเส้นเลยเนี่ย
โอ้ยวุ้นเส้นนี่ขี้เหร่ลงขี้เหร่ลง
<laughs>
สงสัยต้องไปซื้อรถแห่
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์ลำหน้า
อันนี้มาครบกันหรือยัง
ก็รอรถรอรถคันใหญ่ครับรอน้องเนท
น้องเนทมายัง
รอน้องเนทอยู่ครับ
รอน้องเนท วันนี้มงคลก็มาช่วยเต็มที่เลย
มาช่วยเต็มที่ครับผม
งานบุญก็คือทุ่มสุดตัว
งานบุญใช่ครับ <laughs> มาช่วยช่างเอี่ยวช่วยช่างเอี่ยว
โอ้สุดยอดเลยครับ มงคล
นี่ครับ
ติดต่อช่องทางการติดต่อ
รถแห่ใช่ไหมครับ
เรียกใช้เรียกใช้บริการ
ก็เบอร์โทรศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
ศูนย์แปดแปดเก้า
ศูนย์แปดแปดเก้า
ครับแล้วก็เพจ Facebook มงคลซาว
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็
YouTube ก็มงคลก็นุ้ย <laughs> ประมาณนั้นครับผม
เดี๋ยว อ้าว
โอ้
ไปให้เขา
โอ้เจโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์
ฮะ
ได้ขึ้นรถไหม
ไหน
นักร้องได้ขึ้นไหม
ไม่รู้ ขึ้นคันใหญ่
ใหญ่ยังไม่มาเนาะ
ใช่ครับ เออ
สิบเอ็ดโมงนี่ได้เห
นู่น ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน นี่นี่นี่ <laughs> เออใส่ลอนโอ้ล็อกติดล็อกติดว่ากี่ล็อก <laughs> ว่าว่าปลาล็อกอ่ะ
ลองแข็งนี่ลอง
โอ้นู่นนู่นขันสีฟ้านู่นก็ได้นู่นนู่นรถดำอ่ะ
โอ้คันนู้นก็ได้ คันนั้นไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงงาน
นี่ครับ ขบวนด้านหน้าครับ รถซิ่งก็มาครับทีมงานรถซิ่งโอ้ช้างช้างช่างเอวก็มาครับเนี่ย มาสองเชือกครับผม วันนี้ได้ทรายมา ป๊าด อู้รอเถอะเรา นี่ <laughs> รถสายร้อน <laughs> รถสายร้อน วัยรุ่นเสียงกง โอ้ดูนางรำยืนรอจนรถแห่ยังไม่มาเลย นางรำยืนรอจนรถแห่ยังไม่มา ให้คันใหญ่ครับอยู่หน้าขบวนนะครับผม โอ้นางรำรอรถแห่จนนี่
ร้อนแล้วร้อนแล้วนางรำร้อนแล้ว
อืม นางรำกระเดาแล้ว
กระเดาแล้วรีบมา
ต้อง ต้องเอามาถอนก่อน
น้ำหมดเยอะแล้วด้วย
<laughs>
น้ำน้ำหมดหลายขวดแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ
นางรำร้อนแล้ว อันนี้ก็บ้านสามโคใช่ไหมครับ หน้าบ้านสามโคครับผม โอ้นี่อาหารช้างมือเต็มรถเลย
ป้าเมาทำไง
อ่ะประมาณนี้ครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ยี่สิบสี่ใส่